โอเคทุกคนเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยพี่จะพาทุกคนเนี่ยไปทำ quest เจ้าหลุมศพเนสซีนะว่าเผื่อทุกคนเนี่ยไม่รู้ว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยขั้นแรกเลยให้เราเนี่ยไปหา baby เนสซีมาก่อนแล้วก็ขั้นที่สองเนี่ยให้เราไปหาเจ้าหัวกะโหลกห้าสีเจ้า baby เนสซีเนี่ยหายังไง baby เนสซีเนี่ยเราหาได้จากการเคาะประตูเอ่อ เอ็น พี ซี ตามเกาะทุกคนเนี่ยมีสิบบ้านก็ไล่เคาะเลยแล้วก็มันจะสุ่มให้เรานะทุกคนไปนั่งลุ้นเอามีโอกาส หนึ่งจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณครับผมที่เราจะได้เจ้าตัวนี้แล้วก็ไอ้เจ้าหัวกะโหลกห้าสีเนี่ยพี่ตกไม่ได้สักทีพี่ตกได้แค่สีเดียวมันตกยากมากซึ่งเจ้าหัวกะโหลกห้าสีเนี่ยมันจะได้จากบ่อห้าสีทุกคนซึ่งบ่อห้าสีเนี่ยมันจะสุ่มเกิดอ่าเจ้าแบบเกาะแรกที่ไม่ใช่พวกที่เกาะอีเวนต์เนี่ยมันจะไม่สุ่มเกิดที่เกาะอีเวนต์นะทุกคนมันจะเกิดที่แบบพวกเกาะแรกอะไรอย่างเงี้ยพวกพวกมูสวูดพวกเกาะอ่าวลอสซิสอะไรอย่างเงี้ยพวกพวกเกาะนั่นแหละเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปไปดูก็ได้เออนั่นแหละอย่างนั้นแหละให้เราเนี่ยตกไปเรื่อยๆทุกคนจนกว่าเราจะได้เจ้าหัวกะโหลกมานะเออหัวกะโหลกเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะว่าเราจะได้แบบตกไปเรื่อยๆเลยจนกว่าแบบตกไปจนกว่าบ่อมันจะหมดอ่ะมันจะเข้าตัวเราเองแล้วก็มานั่งดูว่ามันเข้าแล้วยังหนูๆเนี่ยก็พิมพ์ไปตามพี่เลยก็ได้เดี๋ยวพี่เอ่อขึ้นคำไว้ให้เนี่ยพอเราพิมพ์ไปคำนี้เนี่ยเราจะเจอเนี่ยหัวกะโหลกเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเราจะเจอหัวกะโหลกเราจะได้รู้ว่าได้ว่าเออเราได้หัวกะโหลกหรือยังพึ่งหัวกะโหลกที่เราต้องการเนี่ยพื้นหลังเป็นสีฟ้าเราต้องการห้าสีทุกคนมันจะมีสีอ่าสีม่วงสีแดงสีฟ้าสีเขียวแล้วก็สีส้มมีห้าสีพอเราได้หัวกะโหลกห้าสีเนี่ยแล้วก็รอตอนกลางคืนพอเราตอนกลางคืนปุ๊บเราก็ถือ baby เนซี่เนี่ยใกล้ๆหลุมศพนะเนี่ยมาถือใกล้ๆปุ๊บพอเราถือ baby เนซี่เนี่ยมันจะเปิดพอเราเปิดเนี่ยเอ้ยพอมันเปิดเนี่ยเราก็ลงมา พอลงมาปุ๊บเราจะเจอแท่นอ่าหัวเอ่อแท่นคนห้าคนนะทุกคนเห็นไหมเป็นคนห้าคนให้เราเนี่ยทำการเอาหัวกะโหลกห้าสีที่พี่บอกเนี่ยเอามาใส่เนี่ยใส่ตามสีทุกคนสีเขียวสีส้มสีแดงสีฟ้าหรือว่าสีม่วงเอ้ยเออนั่นแหละสีม่วงตามที่พี่บอกพอเราใส่ไปครบห้าสีเนี่ย ประตูตรงนี้จะเปิดพอมันเปิดเนี่ยเราจะทำการตกเจ้า skeleton เนสซีได้นะทุกคนมันจะเป็นสีเขียวนะอันนี้มันติดสถานะมันเลยเป็นสีแดงเนี่ยพอเราได้เจ้า skeleton เนสซีเนี่ยให้เราทำการขึ้นมาบนนี้แล้วก็มาคุยกับ เอ บี ซี คนนี้นี่เห็นไหมคนสีฟ้าเนี่ยคนนี้เนี่ยแล้วก็มาคุยกับแกเพราะว่าแกเนี่ยอยากได้ skeleton เนสซี่พอเราได้ไปแล้วเนี่ยเราก็ส่ง quest ไปเลยพอเราส่งไปแล้วเนี่ยเราจะได้มา หนึ่งพันห้าร้อย candy นะทุกคนอ๋อเราส่งได้แค่ครั้งเดียวเราส่งได้แค่ครั้งเดียวนะทุกคนอันนี้คือ quest ที่เราจะต้องมาส่งสำหรับตัวนี้เผื่อใครแบบไม่รู้ว่าเออปริศนาตรงนี้มันแก้ยังไงอะไรครับอย่างเงี้ย get ใช่ไหมอันนี้เป็นคลิปสั้นๆทุกคนเป็นคลิปสั้นๆแล้วก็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 ไอ้เจ้าเนสซี่เนี่ยเจ้ากระดูกเนสซี่เนี่ยเราสามารถนำมา craft เบ็ดใหม่ได้นะทุกคนซึ่งเบ็ดใหม่เนี่ยให้ความเร็วรอบแปดสิบสองโชคหนึ่งร้อยสี่สิบสามเอ่อควบคุม ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็ยืดหยุ่น หกสิบหก น้ำหนักเนี่ย สี่แสนนะทุกคนซึ่ง passive เนี่ย passive อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะทุกคนแล้วก็พี่ไม่มีเบ็ดด้วยพี่ก็ไม่อยากพูดมั่วแต่ว่าเนสซี่เนี่ยมันนำมา craft เบ็ดได้อันนี้คือสิ่งที่พี่ลืมบอก
ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กันด้วยเด้อ Thank you for watching สวัสดีครับ